คุณผู้ชมคะสรรหามาเล่าวันนี้นะคะ มีงานฝีมือสวยๆ งามๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นงานฝีมือที่เกิดจากความรักและก็ความชื่นชอบ จนกลายมาเป็นอาชีพหลังจากที่เกษียณไปแล้วนะคะ ของคุณแม่ปราณีมหาศรานนท์กลายเป็นกระเป๋าสานปราณีนั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรวันนี้ คุณแม่ปราณีอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ก่อนอื่นถามเท้าความไปก่อนเลย คุณแม่ทำไมถึงไปได้ความรู้หรือไปได้ฝีมืออะไรอย่างเงี้ยมาจากไหนอะคะ
พอดีไปเห็นเขาหิ้วในตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยดูๆแล้วก็มาลองทำดูก็
อืม
แค่คุณแม่ไปเห็นแล้วคุณแม่มาลองทำได้เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ มาลองทำดูอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำผิดทำถูกตอนแรกอะค่ะ
อืม
คือเรียนรู้ด้วยตัวเอง
<coughs> ใช่ค่ะ
จากการที่แค่ไปเห็นมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาฝึกฝน ฝึกนานไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ นานเป็นปีเหมือนกันนะกว่าจะได้แบบนี้อะค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อแล้วเริ่มแรกเดิมทีเลยนี่เป็นรูปทรงแบบนี้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นรูปทรงแบบไหนก่อน
ค่ะ ไม่อะค่ะเป็นรูปทรงแบบนี้แหละแต่ว่าคนละลายกันนะคะ
อ๋อ
ก็จะมีการพัฒนาฝีมือแล้วก็พัฒนาลายขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี่มีกี่ลายแล้วคะ
ปัจจุบันมีประมาณ20กว่าลายอะค่ะ
20 กว่าลายคุณศศิพิมล
โอ้ยคุณแต่ดิฉันมาถึงปุ๊บ
เริ่มจากความชอบ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเข้ามาถึงปุ๊บดิฉันแบบเตะตา
ค่ะ
สะดุดตา
กับลวดลาย
ค่ะ
และเข้ากับชุดคุณศศิพิมลวันนี้มากนะ
มากคุณแล้วแบบลายมาแบบนี้เลยนี่คุณผู้ชมค่ะแบบสวยงามมากแล้วที่สำคัญเลยนะไม่โนเนมนะคุณมีแบรนด์
ค่ะ มีแบรนด์ตีแบรนด์
ค่ะ
นี่มีตรีแบรนด์เรียบร้อย
เรียบร้อย คุณแม่ปราณีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ากระเป๋าสานเราทำมาจากวัสดุอะไรยังไงอะคะ
ก็ วัสดุ สั่งเข้ามาจากกรุงเทพตอนนี้
ค่ะ
ตอนแรกทำเส้นใหญ่
อืม
เส้นใหญ่ใหญ่กว่านี้ค่ะอันนี้ก็พอเอาเส้นใหญ่มาทำลายนี้ทำไม่ได้
ค่ะ
ต้องพลิกแพลงเป็นเส้นเล็กค่ะ
อืม
อ๋อ ก็มีการปรับให้มันเล็กลง
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกลายอะไร
เส้นใหญ่
พลาสติกค่ะเส้นพลาสติกค่ะ
คุณเส้นใหญ่ที่เป็นเนี่ยเขาบอกคือเส้นพลาสติก
พลาสติกเป็นกระเป๋าพลาสติกค่ะ
ค่ะ
เพราะเดิมทีเราจะเคยเห็นกระเป๋าตลาดแบบที่ว่าไปจ่ายตลาดจะเป็นพลาสติกแบบ background เราด้านหลังนี่ก็คือสีฟ้าสีชมพูข้างหลังเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นเส้นใหญ่ ค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือเขาเอามาทำคุณผู้ชมดิฉันขออวดนิดนึงเถอะตรงทางด้านของที่จับนะก็เป็นหูไม้นะคะแบบสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญเลยคุณผู้ชมข้างในค่ะ
นี
บุผ้า
่
ค่ะ
แล้วก็มีซิปปิดมิดชิดอย่างดี
ดีๆแบบนี้มีซับดีๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
จากที่จะเป็นกระเป๋าไปเดินจ่ายตลาดธรรมดาอันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายเลย
ก็เลยค่ะ สร้างมูลค่าอีกอะค่ะ
คุณแม่คะการที่มันจะออกแบบดีไซน์ต่างๆมาสวยขนาดนี้คือคุณแม่คิดเองหรือว่ามีหน่วยงานไหนยังไงเขาเข้ามาช่วยแนะนำ
อืม
ก็
support เลยค่ะ
ลูกสาวอะเดิมทีลูกสาวเขาก็ ดูในโทรศัพท์อะค่ะ
อ๋
ค่ะ
ว่าทำทำลองทำดูก็เราก็มาพลิกแพลงแบบเลยอะค่ะ
อ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือว่าได้แรงบันดาลใจแหละจากการดูสื่อต่างๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ดู
ก็มาปรับ
ได้ค่ะ
YouTube
เปลี่ยน
อาใช่ค่ะ
ดูอะไรในคลิปดูตางๆแบบนี้ออกมา
อืม่
ค่ะ
แล้วพอเอามาดัดแปลงแบบนี้แล้วจากเดิมเนี่ยถ้าเราเป็นสานเป็นพลาสติกเป็นกระเป๋าตลาดทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
ใบเท่าไหร่คะ
ใบอันนั้นก็ 150 120 มั่ง
แล้วพอเรามาทำเป็น
คนละ
full option แบบนี้แล้ว
ค่ะสร้างมูลค่าก็ประมาณ
อ๋
1,200
อานั่นไง
ออัพ
800 แล้วแต่
คุณ
สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกระเป๋าขึ้นมานะคะณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาเรียกว่าผลตอบรับจากลูกค้าต่างๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอบรับดีค่ะก็ คนที่ เราลงเฟซนะคะลงเฟซแล้วก็ที่เขาดูเราอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ลงเฟซอะเขาก็สั่งซื้อไป
อืม
รัฐฟลอริดาค่ะ
นี
อ่
go inter ไปแล้วนะ
ืม go
ค่ะ
คะ
inter ไปสู่ระดับโลกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณแม่ทำกี่คนทำคนเดียวหรือว่ามีลูกมือ
ทานสองคนกับลูกสาว
ทำแค่สองคนกับลูกสาวเ
ใช่ค่ะ
อื
พราะฉะนั้นออเดอร์ต่างๆจะต้องมีการ
ม
pre-order
ใช่ค่ะ
สั่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเร่งทำให้
เร่งทำให้แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ค่ะ
อืม อ่า
อ๋อ แล้วถ้าแบบนี้มีลวดลายที่แบบว่าอยากได้เลยอะลวดลายแบบนี้ส่งลายมาให้ สามารถที่จะทำให้ได้ไหมคะแบบนี้
ก็ต้องดูก่อนนะคะบางทีลายใหม่ๆก็เราก็ยังไม่ได้ฝึกอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อืม
ค่ะ
ืม
ก็ต้องดูด้วย
ต้องดูด้วยว่า
แล้วก็โล่ที่คุณแม่เอามาตั้งโชว์ข้างหน้าเห็นว่าได้รับรางวัลอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ ได้ไปประกวดที่เชียงใหม่ค่ะไปอบรมที่เชียงใหม่เขาให้เอาตะกร้าไป แล้ว
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ไปประกวดกันก็เลยได้รางวัลดีเด่นมาจาก
ค่ะ
อะไรนะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ
อ๋อ
ได้รับรางวัลการันตีมาด้วย
ค่ะ ค่ะได้รับ
ในเรื่องของความสร้างสรรค์ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะได้รับรางวัลดีเด่นมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้ได้ไปถ่ายทอดองค์ความรู้แบบนี้เนี่ยให้กับที่ไหนยังไงบ้างไหมคะ
ก็เป็นวิทยากรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ ฝึกอาชีพอยู่แล้วค่ะโดยตรงเลยค่ะเป็นพวกชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือคุณแม่ได้ไปถ่ายทอดการสานต่างๆไปสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วแบบนี้กระเป๋าแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องขึ้นทะเบียน
ก็เป็นการต่อยอด
OTOP ส่วนใหญ่จะต้อง ขึ้นกับหน่วยงานที่สามารถที่จะส่งเสริมในเรื่องของพัฒนาผลิตภัณฑ์เราได้เป็นกลุ่ม OTOP ไหมคะแล้วไปเข้าไปอยู่ในส่วนไหนกี่ดาวแล้วตอนนี้
เป็นค่ะ ตอนนี้5ดาวแล้วค่ะ
นี่
ระดับ5ดาวนะจ๊ะบอกเลยนะคะแล้วเป็น5
<laughs> ไม่ธรรมดาค่ะ
ค่ะ
ดาวของจังหวัดพิษณุโลกเราแบบนี้นะคะแล้วแบบนี้เนี่ยเวลาที่ไปออกบูธออกงานออกโชว์ต่างๆเนี่ยค่ะแม่เอาผลิตภัณฑ์ไปโชว์มีคนสนใจเข้ามามากน้อยแค่ไหนยังไง
ค่ะใช่ค่ะ ก็ส่วนมากเขาก็จะเดินดูไปรอบๆก่อนนะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเขาสนใจเขาก็กลับมาซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
เล็งไง ผ่านรอบแรกเขาเล็งก่อน
เล็งไว้ก่อน
ค่ะ
อันนี้ของฉันเหมือนดิฉันเมื่อสักครู่อ่ะอันนี้ของฉันอันนี้ต้องของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เขาผ่านเพื่อเล็งก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาซื้ออีกทีหนึ่งคุณแม่
ค่ะ ใช่
อืม
คะตอนนี้คือใครที่เห็นกระเป๋าของคุณแม่ก็ตามเชื่อว่าอยากจะได้เรามีช่องทางอะไรยังไงบ้างมีเพจเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อหรือว่าจะโทรมาสั่งยังไงบ้างคะฝากได้เลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ขายทาง LINE แล้วก็ทาง Facebook ค่ะ โทรศัพท์ก็064-041
9462
9462 นะคะ
9462
คุณแม่ได้ลืม <laughs> ไปแล้วนะคะ
เอาคุณ
เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่ที่ให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
หรือว่าที่ทาง Facebook ปราณีมหาสรานนท์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปดูผลงานก่อนได้ไหมคุณแม่ลงอัปเดตไว้หรือเปล่า
ก็ มีก็มีไม่มีเพจเนาะแม่ไม่
ค่ะ
เป็น Facebook ส่วนตัวของคุณ
ได้ ค่ะใช่
อื
แม่
ค่ะก็
ม
ค่ะก็
ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้
ใช่ลงทุกวันนะคะลงขายทุกวัน
สั่งซื้อได้ อัปเดตสินค้าทุกวัน
ค่ะทุกวันค่ะ
สุดท้ายนี่ให้คุณแม่เนี่ยนะคะฝากถึงการซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนการซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยงานฝีมือของเราแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอฝากปานีกระเป๋าสานนะคะก็สนับสนุนของฝากจากเมืองสองแควค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็การันตีได้รับรางวัลดีเด่นมาแล้วค่ะ
นี่
ค่ะ
นี่
แน่นอนว่าฝีมือเป๊ะทุกใบ
<laughs> ค่ะ
คืองาน cutting อะไรต่างๆเขาดีมากจริงถ้าได้เห็นผลงานนะคะ
ดีจริงๆคุณนะคะอยากให้คุณผู้ชมนะคะอุดหนุนของไทยใช้ของไทยนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยสินค้าชุมชนสินค้าท้องถิ่นตอนนี้กระแสกำลังมาอย่าเอากันเลยนะคุณผู้ชมนะเรื่องนี้ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแม่ปราณีกระเป๋าสานเป็นอย่างสูง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ข
ค่
ค่ะขอบพระ
อบคุณค่
ะขอบคุณ
คุณมากค่
ะ
นะคะใครที่สนใจอยากจะได้กระเป๋าสวยๆนะคะไปใช้หรือว่าไปออกงานก็ยังได้นะแบบนี้อย่างที่บอกไป2ช่องทางติดต่อคุณแม่ปราณีไปได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาของห้องนั่งเล่าแล้วค่ะเราทั้ง3คนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน 3 2 1 ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่า